สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง JELINA นี่ โอเคทุกคนเป็นไงกันบ้างหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันเป็นระยะเวลานานกว่า ห้า วันเลยนะจ๊ะทุกคนเกือบอาทิตย์อีกแล้ว ซึ่งที่ว่าเจไม่ได้ทำคลิปหลังจากที่ว่าทำรายการใหม่นั่นก็คือระเบิดคลังไปใช่ไหมทุกคน ก็คือที่ว่าไม่ได้ทำเพราะว่าอีเวนต์ ล่าสุด ที่ผ่านมาเนี่ย คือเจไม่ไม่ได้สนใจเนาะก็เลยไม่ได้ทำคลิปออกมานะจ๊ะทุกคน แต่รอบนี้เนี่ยเจกลับมาทำคลิปแล้วนะจ๊ะทุกคนนั่นก็คือ รอบนี้เนี่ย เป็นเทศกาลลูกอมดาวเนาะทุกคน ซึ่งเจก็คิดไว้อยู่แล้วแหละว่ามันจะเป็นลูกอมดาวเนาะ เออ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเจอะทำคลิปไว้แล้วเนาะ แต่ว่า โทรศัพท์ ของเจอะมันร้อน แล้วมันก็คลิปค้าง แล้วมันก็เอ๋อแดก เจก็เลยตัดปัญหามาทำใน iPad เลยจบ เพราะว่าโทรศัพท์เจมันปล่อยเน็ตอยู่เนาะ มันก็เลยร้อนเนาะ แล้ว iPhone นะทุกคน iPhone รุ่นตั้งแต่ปี ปี ปีมะโว้อะ มันก็ร้อนเป็นธรรมดาใช่ไหม แล้วก็มาทำใน iPad เลยจ้าจบๆ โอเค วันนี้เนี่ย เจก็เลือกไว้แล้วแหละว่าจะมาทำอะไรเนาะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีพี่ President Crow เนี่ยมาให้เราทำเนาะ ซึ่งเจก็ มีเพชรอยู่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย เนาะ ดูซิว่าเราเนี่ยจะปิด President Crow หรือเปล่า ซึ่งรอบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นกิจกรรมลูกอมดาวนะทุกคน ซึ่งพี่โครเนี่ย มันต้องใช้ทั้งหมด โอ้ my gosh ต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่น นะทุกคน ซึ่งในนี้เนี่ยที่ว่าเจสนใจอยู่เนาะ ก็จะมีพี่โคร President เนาะ แล้วก็ไม่มีอะไรละ แต่ว่ารหัสรองเนี่ยเจน่าจะไปทำนี่หรือเปล่า Evo Blue Sapphire เค ที เนี่ยทุกคน เออทุกคน คือถ้า เจอยากจะถามหน่อยว่า Evo Blue Sapphire เค ที เนี่ย คือมันตีบอสดีป่ะ อันนี้เจไม่รู้เลยนะ แต่แบบ เออ เห็นอยู่ว่า เขาเอาไปตีกันเนาะ มันมีน้ำแข็งนะอะไรด้วยอ่ะ มันมีเพิ่มเงินอะไรด้วยนะ เออ ถ้าใครรู้ข้อมูลเรื่องนี้ก็บอกเจใต้คลิปหน่อยเนาะ เออ เผื่อจะเป็นการตัดสินใจในการ ในการเลือกของเจเนาะ แล้วก็มีสติกเกอร์มาขาย บลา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  แต่เราไม่สนใจนะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะไปสุ่มเลยดีกว่า เออ ทุกคน ใครได้ยินเสียงรถ เสียงแบบ สิบล้อแบบเนี้ย ก็ขอโทษนะทุกคน เพราะว่า คือ เออ เจก็บอกไปหลายคลิปแล้วแหละว่า บ้านเจเนี่ยมันติดกับถนนใหญ่เนาะ แล้วแบบสิบล้อ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ สกอยเด็กแว้นอะไร คือมันเยอะมาก เออ มันก็เลยเสียงดังหน่อย แล้วก็แอปที่ว่าเจตัดต่อปัจจุบันเนี่ย มันไม่ มันแบบ ถ้ามันจะลบเสียงรบกวนอะ คือมันต้องเติมโปรแล้วเนาะ แรงมากอะ เขาไม่เห็นดูเราเลยทุกคน โอเค เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า พูดมากจัง สุ่มแบบนี้ก่อน ว้าว ว้าว อันนี้น่ะจะเป็นธรรมดามันการันตีที่เจ็ดสิบนะทุกคน อุ๊ย เดี๋ยวเบาเสียงเกมหน่อยได้ไหม โอเคได้อยู่มั้ง ว้าว อุ๊ย หนึ่งร้อยก็ยังดีนะ มันมีการันตีด้วยไหมทุกคน สามารถรับสูงสุด หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ลูกอมดาวหนึ่งครั้งเนาะ อุ๊ย โอเคหมดละ รับของมีค่ามันรับอะไรก็ให้มันรับไปเนาะ โอเคได้มาสี่ร้อย โอเคได้มาสี่ร้อยแล้วทุกคนตอนนี้ก็เป็นห้าหมื่นเจ็ดละ ไปสุ่มกันดีกว่า เพราะว่าเราเนี่ยอยากได้ President Crow มาระยะเวลานานกว่า สามสิบ ล้านชาตินะทุกคน ว้าว ตีมาครั้งแรกก็คือ สามร้อย เลยนะ ไป อ๋อ ทำไมไม่ได้ล่ะ อุ้ยเลิศ เลิศ โอ้ อันนี้เลิศ เอามาเลย ห้าร้อย จุกๆ สามร้อย ก็ยังดี ห้าร้อย เลิศ โอเค เดี๋ยวจะสุ่มไปเรื่อยๆเนาะ ไม่อยากได้เลยผลึกเนี่ย อุ้ยเมื่อกี้อะไรอะ คอสตูมเหรอ ไม่ได้ดู ดูไม่ทัน รีบกดไง วันนี้วันศุกร์สีฟ้า เสียอะไร หนึ่งร้อย สามร้อย ห้าร้อย สามร้อย อุ้ยเมื่อกี้มีคอสตูมซิลลี่ด้วย ห้าร้อย สามร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย ทำไมต้องห้าร้อย ห้าร้อย ไม่ได้หรอ เออ ลิ้นเป็นไรอะ หุย หุย คุณพี่แกงแรงจังเลย คุณพี่แกงแรงจังเลย ห้าร้อย อุ้ย ห้าพัน ทำไมไม่ให้ห้าพันล่ะ <gasps> Oh my gosh Oh my gosh อันนี้ขอแคปไว้ก่อนเนาะ เผื่อได้เอาทำเป็นรูปปก โอเค ห้าร้อย ห้า อุ้ย เมื่อกี้หมื่นหนึ่ง เมื่อไหร่การันตีจะออกให้เรา อุ้ย มีคอสตูมคีมุนด้วยอ่ะ แต่เราไม่มีตัวคีมุนไง ห้าร้อยนี่มันเลิศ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  โอ้ ห้าร้อยขอเยอะๆ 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 สวย สองแสนนี่อยากได้ละ เออ แบบลูกอมดาวอ่ะ เขาบอกว่าเป็นแบบ เป็นเว้นที่ว่าปั๊มตังได้ดีเลยนะ คือก่อนหน้านี้ตังเจก็ไม่ถึงยี่สิบล้านหรอก เล่นลูกอมดาวเนี่ย อุ้ยมีคอสตูมไนกี้ด้วย มีคนเคยสุ่มใน costume ไนกี้มาทุกคน มันเลิศเกินอะ เดี๋ยวจะสุ่มจนมันเหลือ สามหมื่น เพชรเนาะ แล้วก็จะไปกดรับก่อนว่าเราได้มาเท่าไหร่ อุ๊ย เลิศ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  อุ๊ย มี costume ไก่อา อ้าว สุ่มเกินมาละ หน้าแบบนี้ดีกว่า เข็ดขา ได้มา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย แล้วก็ได้เพชรคืนมาสี่ร้อย ว้าว ตอนนี้เรามีอยู่ เจ็ดหมื่นหนึ่ง แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยว เปิดอันนี้ก่อน โอเค ไปลุยกันต่อ อันนี้เจก็มาทำคลิปหลังบ้านนะทุกคน เพราะว่าถ้าอยู่ในห้องหรือว่าหน้าบ้านนี่คือถ้าเป็นเวลาป่าป่านนี้เนี่ย อันนี้เจอัดเป็นเวลา เอ่อ บ่ายสามนะ ซึ่งมันเสียงดังมาก เจต้องหนีมาอยู่หลังบ้านทุกคน แล้วคือคลิปก่อนหน้านี้ที่ว่าทำๆเนี่ยก็คือหนีมาอยู่หลังบ้านพักแล้วเนาะ แล้วทุกคนเป็นไงกันบ้าง คือเว้นก่อนหน้านี้เนี่ย ได้ทำจี้ อ่า บัตรเชิญดรอปไปไหม เจ๊ว่าน่าจะเป็นจี้บัตรเชิญดรอปที่ว่าถูกที่สุดละมั้ง ตั้งแต่ ตั้งแต่ทำมาเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบ มันให้หาแบบ A บวกเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ เจ๊ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะปิดไม่แพงเนาะ บางคนปิด สามพัน เองทุกคนบัตรเชิญดรอป โอ๊ย คุณพี่แกงมาก ดูสิ คุณพี่แกงมาก คุณพี่จะทำร้ายหนู บ่อยแบบนี้ไม่ได้นะ คุณพี่ต้องให้หนูปิดถูกๆเนาะ พี่โครรอบนี้เนี่ย เออ เป็นตัวที่เจอยากได้มันนานแล้วนะทุกคน อยากได้ตั้งแต่ ตั้งแต่โครมา โอ้โห คุณพี่แกงแรงอีกแล้วนะจ๊ะ นี่รอบที่สามล้านแล้วเนาะที่คุณพี่ทำแบบนี้ คือโครเนี่ยเป็นตัวที่ว่าเจเนี่ยอยากได้มานานแล้วนะทุกคน อยากได้มานานนะ นานๆๆๆ ตั้งแต่มันมาตั้งแต่ที่เป็นแบบโครแรกๆอ่ะ เออ โครร่างดำอ่ะ เนี่ยคุณพี่เป็นอะไรเนี่ย ชอบทำร้ายเนี่ย ทำไมคุณพี่ไม่ให้มาสักอันหนึ่งล่ะ คอสตูมอ่ะ หนูสะสม นี่เลยนะคะ ถ้าทางเกมเกมเศรษฐีเห็นคลิปหนูนะคะ คุณพี่ทำให้รหัสหนูไม่เกลือหน่อยได้ไหมคะ <chuckles> เพราะว่าหนูก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่งที่เล่นเกมนี้นะ <laughs> เออ สุ่มกันต่อดีกว่าทุกคน ห้าร้อย อุ๊ย เราอยากได้แบบ หนึ่งหมื่นสักครั้งนึงอ่ะ รอบก่อน แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าอมดาวมาถี่นะทุกคนว่าปะ แต่ว่ารอบล่าสุดอะเจไม่ได้ทำเนาะ เนี่ยมันเริ่มให้ลูกอมดาวฉันละ โอเค ห้าร้อย สามร้อย ห้าร้อย สามร้อย ห้าร้อย สามร้อย หนึ่งแสน ไม่อยากได้เลยอะนี่แต่ถ้าได้เป็นลูกอมดาวมันเลิศมากเลยนะ หนึ่งแสนลูกอมดาว จบจบ โอ้ my god อุ้ยแต่แบบเราจะมีเพชรเหลือไหมวะ เจว่านะ วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ เดือนนี้มันเป็นคริสต์มาสอีฟใช่ไหมทุกคน ซึ่งมันต้องเป็นแบบอะไรที่มันเกี่ยวกับคริสต์มาสแน่นอน อาจจะเป็นจี้หรือเปล่า เพราะว่าวันอังคารมันก็เป็นจี้ไหม ส่วนมาก มันไม่ค่อยเป็นการ์ดเนาะวันอังคาร โอ้ ต้องเป็นแบบ เจอยากได้นั้นมากเลยทุกคน แบบ เอ่อ จี้เครื่องรางราชาที่ถูกในประเทศที่มันเป็นธีมคริสต์มาสอะ เออ ทุกคนเคยทำไหม เคยได้กันไหม ใครได้เนี่ยมาบอกเจใต้เม้นต์หน่อยนะ คือแบบเจอยากได้มาก มันแบบ มันไม่ได้เป็นเวอร์ชัน dark ก็จริง แต่มันพื้นหลังสวย ชอบแค่นั้นเลย จริง ไม่เน้นคุณภาพ เน้นสีสัน <chuckles> จริงทุกคนเจเป็นคนแบบนี้นะ แล้วก็เมื่อก่อนอะ ไอ ไอ ไออะไรนะ ที่ว่ามันเป็น เอ่อ จี้เครื่องรางราชาที่ถูกในประเทศอะทุกคน ที่ว่า มันเป็นแบบเวอร์ชัน dark ที่มันเป็นพื้นหลังเป็น เป็นแบบ เป็นแบบ Blackpink อะ เออ แบบ Black Friday Blackpink อะ ที่มันเป็นสีชมพูดำอะ ที่จริงอะรอบนั้นน่ะ ถ้าเจจะปิดมา มันก็ปิดได้นะทุกคน แต่เจไม่ชอบไง ไม่ชอบพื้นหลังไง ตอนนั้นคิดว่ามันไม่สวยไง ก็เลยไม่ได้ปิดมา ก็เลยปิดไอ้แกนแม่เหล็กดูดทั้งแถวมากับโดน Copy Super Dimension เพชรเนาะ เออ นั่นแหละ ติดแกรมเกินไง โอเค ทุกคนเราสุ่มไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่ได้นั้นเลย ไปรับกันเลยดีกว่า โอ้ my gosh หน่วยสิบร้อยพันหมื่นสามหมื่นสอง ว้าว เราได้มา หนึ่งแสนสามหมื่นแล้วนะจ๊ะ แต่พี่โครเราเนี่ยแสนแปดเนาะ โอ้โห my god อยากจะกรี๊ด นี่ถ้าเราไม่ปิดนะ นี่แบบเจร้องไห้สิบ สิบล้านปีเลยเนาะ คือเสียใจอะถ้าไม่ได้อะ แต่แบบเราอยากได้มากอะ อุ๊ย มันไม่ให้เราอมดาวแล้วทุกคน พอเราพูดว่าเราอยากได้พี่โครมาก มันก็ไม่ให้เราแล้ว ทำไงดี ช่วงนี้นะจ๊ะ บ้านเจก็ฝนแล้งนะจ๊ะทุกคน คือบ้านเจเนี่ยอยู่สุราษฎร์ธานีนะจ๊ะ เจเป็นคนใต้นะจ๊ะทุกคน แล้วก็ บ้านใครเนี่ยฝนตกบ้างภาคใต้เนี่ย บ้านเจแล้งแล้วเนาะ ก็ดีเนาะทุกคน เจไม่ชอบเลยฝนตกเนี่ย ว้าย เราเหลือเพชร ทรงนี้จะปิดไหมวะ อุ๊ย ได้หนึ่งพัน โอ้ อุ๊ย หนึ่งหมื่น กดแบบสลับ นี่ไง พอสลับปุ๊บ คอสตูมก็โผล่อีกทาง สุ่มไปเลย เพชรเราจะหมดแล้วอะ คือใครทำบ้างทุกคน คือถ้ามีลูกอมดาวน้อยๆ แล้วแบบ เพชรไม่เยอะน่ะ เจไม่แนะนำให้ทำเลยนะ เหมือนเจตอนเนี้ย <chuckles> แต่เรามาทำแล้วไง นี่ถ้าไม่ปิดนี่แบบกรี๊ดอะ ให้หนูเถอะ หนูอยากได้มาก อุ๊ย สามพัน แล้วคือไม่ได้แคปไงเมื่อกี้อะ ห้าร้อย ไม่ได้คอสตูมเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เราอยากได้ลูกอมดาว อุ๊ย แต่ แต่รอบนี้มันไม่มีอันนั้นนะ ไอ้สมบัติกีกี้อะที่เจชอบเรียกอะ ที่มันเป็นแพ็กการ์ดอะ อีกสักครั้ง โอเค เหลือ หมื่นสอง แล้วทุกคน ฉันบ้าตาย ได้มา สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ได้คืนมา เก้าร้อย อีก ห้าหมื่น ทุกคน สู้ๆ ปลอบใจตัวเอง อุ๊ย ว่าฉันมาไกลเคยย้อนไป ไป น้ำตายังไหลนอง อุ๊ย ห้าพัน ไม่ให้เราล่ะ ห้าร้อย โอเค เขาบอกว่าไม่ต้องได้ ห้าพัน หรอกลูก เอา ห้าร้อย ไปก่อน <chuckles> ห้าร้อย อีกแล้ว แต่ก็ดีกว่า สามร้อย เนาะ ได้มา ห้าร้อย เนี่ย เออ เนี่ย สิ่งที่ดีกว่า ห้าร้อย ก็คือ เจ็ดร้อย คุณพี่มาถูกอะไรอะ อ้าว เน็ต โอเค ทุกคนกลับมาละ เมื่อกี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ งงมาก อยู่ๆก็หลุด ไม่รู้เขาอัปเดตอะไรนะ ได้มา ห้าพันเก้า โอเค หุยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแบบ ไม่ปิดนะ น่ากลัวละ เริ่มน่ากลัวขึ้นละ ห้าร้อย สามร้อย อุ้ย หมื่นหนึ่งอะทุกคน เรายังไม่ได้หมื่นหนึ่งเลยนะ เมื่อไหร่คุณพี่จะการันตีให้หนู เมื่อไหร่คุณพี่จะการันตีให้หนู หนูได้สูงสุดแค่ สามพัน เองตอนเนี้ย เราเปิดไมค์ยังวะ <laughs> ไม่ใช่ว่าอัดอัดไปแล้วแบบไมค์ไม่ได้เปิดไง ขอลูกอมดาวเถอะ หนูไม่อยากได้กล่องเลย เออ ลูกอมดาวมารัวๆ ลูกอมดาวมารัวๆ สามหมื่นคือแบบ หายวับไปในพริบตา อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาเก็บ เพื่อพี่โคร เราจะมาสู่ขอพี่โคร แต่พี่โครคิด สินสอดเราแพงมาก สินสอดพี่โครแพงมากแสนแปด ซึ่งเรามีอยู่ก่อนหน้านี้ห้าหมื่นทุกคน เราต้องทำงานทำมาหากินเพื่อพี่โคร โอเค ได้เท่าไหร่มะ Oh my god ห่างแค่เพียงเอื้อมมือสุดๆ ฉันไม่ยอมอ่ะ ฉันต้องได้พี่โคร เพชรฉันก็จะหมดละ พี่โครอย่าทำร้ายร่างกายหนู อย่า อุ้ยห้าพันไม่ให้เราล่ะ ห้าร้อยอีกแล้ว สามร้อย ห้าร้อย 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 เออ ต้องห้าร้อยสิ ห้าร้อย ใช่ใช่ใช่ ห้าร้อย อ๋อ ทำไมสามร้อยล่ะ เจ็ดร้อย เออ เลิศเลิศ อุ้ย เมื่อกี้ได้พันนึงก็ยังดีเนาะ จะได้ต่อชีวิตเรา อุ้ย โอ้ my god อีเวนต์ละลายเพชรประจำปี ประจำสิ้นปีนะทุกคน ลูกอมดาวเหลือสี่พันละ เราจะมีเพชร ก่อนอื่นเลยนะ เราจะมีเพชรติดไหมก่อน ก่อนที่เราจะไปหวังจี้ในอนาคต เดี๋ยว โอ้ my god อีกสองหมื่น ฉันต้องสู้ ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด สู้เขา ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง เอาเม็ดมา เอาลูกอมดาวมา หนึ่งหมื่น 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 เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย อุ้ย อุ้ย ได้สามร้อย โอเคมาก ทำไมต้องให้ลูกบาศก์ฉันมาเยอะแยะ ฉันไม่อยากได้เลย ฉันอยากได้ลูกอม <gasps> Oh my god โอเค เราเอาเนี้ยแคป เดี๋ยวจะแคปรูปนี้กัน โอเค เผื่อได้เอาทำปกไง แคปแคปไปก่อน อุ้ย เมื่อกี้ได้สามพันดีใจอ่ะ จะหมดแล้ว เพชรจะหมดแล้ว ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว ครั้งสุดท้าย Oh my god หมดแล้ว พี่โคร อุ้ย เราได้เพชรคืนมา Oh my god ดีใจมาก เหลืออีกแค่สี่พันทุกคน คิดไว้สี่พัน สี่พันเท่านั้น สามร้อย สามร้อยแล้ว หนึ่งพัน พันสาม พันสาม พันแปด สองพันสอง สองพันเจ็ด สองพันเจ็ด สองพันเจ็ดแล้ว สามพันสี่ ไม่ใช่แล้วนะ นับมืออยู่ อุ๊ย ข้ามเลย <gasps> โอ้ย ได้แล้วทุกคน Oh my gosh Oh my gosh ได้ลูกบาศก์มาฉ่ำเลย Oh my gosh Oh my gosh ได้มาเยอะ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 มาก โอเค เราไปรับ เราไปขอพี่โครแต่งกันเลยดีกว่า พี่โครแต่งงานกันค่ะ โอเค พี่โครมาแล้ว ตำนาน President Crow ว้าว ตำนาน President Crow แรกเลย เรียบร้อย สรุปแรกผิดนี่เป็นลมเลยนะ ว้าว อยู่ไหนนะ พี่โครอยู่ในกล่องนี้หรือเปล่าหรือว่าอยู่ในนู่นเลย พี่โครน่าจะมาอยู่ในนี้เลยนะ ว้าว พี่โคร อยู่ช่องนี้ไปเลยแทนพี่อนุบิช ว้าว ว้าว พี่โครเราได้ President Crow มาแล้ว ว้าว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  รับคืนลูกอมดาวไปเลย หน่วยสิบร้อยพันหมื่น ว้าว นี่ทุกคนต้องมีนี้ให้ทำด้วยนะ ว้าว นี่ไงมาแล้วหนึ่งหมื่น ว้าว โอเคทุกคน ซึ่งไม่รู้ว่าเจจะเก็บเพชรทันถึงวันยี่สิบสี่หรือเปล่านะ ก็ภาวนาให้ตัวเองเก็บได้กันแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้เราได้พี่โครละ เลิศ เป็นตัวที่ฉันอยากได้มาเป็นระยะเวลานาน โอเคทุกคน เป็นไงบ้างจ๊ะ คลิปนี้ก็เป็นวิทยาทานให้กับทุกคน ใครที่ว่าจะทำอีเวนต์ลูกอมดาวรอบนี้นะทุกคน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะจ๊ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เจด้วยนะจ๊ะทุกคน ซึ่ง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจจะมีโปรเจกต์ใหม่นะ ก็คือเกม เกมที่ว่าเจจะลงนั่นก็คือเกม มวยปล้ำรีออก Revolution นะทุกคน ออกอะไรนะเกมอะไรนะ เกม Wrestling Revolution สอง ดี นะทุกคน ถ้าใคร เคยเล่นมาบ้างก็น่าจะรู้เนาะ มันจะเป็นเกมมวยปล้ำแบบ สอง ดี ที่ว่าแบบ ของที่มันคล้ายๆกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อะทุกคน โอเค แต่ว่าไม่รู้จะมาตอนไหนเนาะทุกคน เป็นโปรเจกต์ใหม่ ถ้าใครชื่นชอบ โปรเจกต์นี้ก็ฝากคอมเมนต์บอกพูดคุยได้นะจ๊ะ คอนจะทุกคนลิ้นพันมา โอเคทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็ นั่นแหละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กับเจด้วยนะจ๊ะทุกคน โอเคทุกคน ไปแล้วจ้ะไปแล้วนะจ๊ะทุกคน บาย